สวัสดีครับแม่ชีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อนหมู่พี่น้องมาที่หลังสวัสดีที่หลังเด้อครับ
<laughs>
เที่ยวหวัดดีกันอยู่ยังขึ้น
ไปไสมาไปไสนอไปไสมาเนาะค่ะแม่ชี
หวัดดีกันอยู่นี่ล่ะ
มาแต่วัดอ่าปู่ใหญ่ไปไหว้ปู่เพิ่นไปขอพรครับ ไปชมบารมีปู่เพิ่น
ค่ะ
มันเป็นวัดเก่าแหมครับ เป็นวัดเก่า
ได้ยินบ่
ไปก็ดีดีเด้เพิ่นคือจังเพิ่นยิ้มต้อนรับนี่ล่ะ
ปู่ใหญ่น่ะ
อืม
จะยิ้มอยู่ตลอดผู้ใหญ่เพิ่นยิ้มอยู่
โอ้บารมีเพิ่น ตัวคนมาลังไหลมาบนบานศาลเจ้าอยู่หั่นหน่อยนึง
คนหลายหลายคนไปบนอยู่บ่ขาด เต็มหนึ่งขนาดเฮาไปค่ำ คนไปบน ไปจนหาหกโมงเกือบหกโมงไป
ทั้งไปบนทั้งไปแก้บน
แก้บน
อืม
เนี่ย
โอ้เกิดมาไหม
อืม เอ้าเป็นจังไดนี่นี่โอนซ่องไปไว้นำกันบ่นี่
อืมฝากซ่องตัวนี่แหละเขาว่าฝากซ่อง
เออ เอา
น้ำมันไหลขึ้น
ตั้งกล้องแล้วแล้วก็บ่พูดพร่ำทำเพลง ผมว่าสิบ่ถามดอกว่าเมซี่กินข้าวแลงหรือไปผมบ่ถามดอกเมื่อคลิปนี้ก็ได้ อืม
ไปปู่ใหญ่มาเด้
มื้อนี้ไปฮอดไสแน่ล่ะครับผมเมซี่ครับผม
ไปไหว้ปู่ใหญ่มามิ่นก็บ่เคยไปไอ้เที่ยดอกพอดีว่าแม่เพิ่นชวน
โอ
ก็เลยได้ไป้ไปชมบารมีมันเป็นอ่า เมืองเก่าวัดเก่าตั้งแต่สมัยอ่ายุคสงครามอ่าสมัยอ่ารัชกาลที่สองมันเป็นยุคกึ่งกึ่งพุทธพุทธกาล
อืม กึ่งพุทธกาล
มันเป็นอ่ารูปปั้นเก่าไหมครับ เป็นรูปปั้นอ่าพระพุทธเจ้า
ครับผม ครับผม
องค์ที่สององค์ที่สองเพิ่นเอง
โอ้
แต่ว่าภูมิเจ้าที่เพิ่นแบบ แห้งอยู่
เนาะ
ภูมิปู่ภูมิย่าเพราะว่ามันเป็นหินหินเก่าพร้อม
เข้าไปหันสัมผัสได้เลยแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้
ก็ไปกราบขอส้มบุญบารมีเพิ่น
บ่
แม่นครับเพราะว่าเฮาบวชเฮาก็บวชเป็นซ้ำเป็นศิษย์อ่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
แม่นครับ
แล้วเป็นจังไดเนี่ยเข้าไปในอ่าวัดในว่าเพิ่นบ่มีแนวมาฝากมาตอน เอฟ ซี เฮาแหน่จักหน่อยบ่มื้ออื่นแล้วดิเลขออกน่ะแม่ชี
ก็เห็นอยู่มิ่นก็เห็น แต่ว่าบางคนเพิ่นก็ไปบางคนเพิ่นเพิ่นก็ไปขอพร หลายหลายสิ่งหลายอย่างเนาะบ่ว่าสิการ
ครับ
เรื่องการงานด้านโชคลาภเรื่องหวยจังซี่นะครับไปขอพรแล้วแต่เพิ่นสิให้ประสบความสำเร็จ
อืม
แต่ละคนบ่คือกันเฮ็ดบุญเฮ็ดกรรมมาบ่คือกัน
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าส่วนมากคัน คันไปขอนั่นบ่ต้องขอยากคันเพิ่นสิให้เห็น เพิ่นสิให้เอง ก็เลยสัมผัสซื่อกับเพิ่นว่า ตั้งมิ่นตั้งจิตน่ะนะตอนจุดธูปไหว้หม่องปู่ใหญ่เพิ่นน่ะ
ครับ
จุดธูปว่าลูกหลานในอดีตภพชาติก็ก็คือเจ้าชายหุ่งฟ้านคราช ซึ่งเป็นโอรสแห่งเมืองรัตภานคร มีกษัตริย์ปกครองอ่าราชาอือลือ
อืม
ลูกหลานกาคันลูกหลานสิมีโชคมีชัยก็ขอให้ถือกะตั้งจิตอธิษฐานเนาะก็บ่รู้ว่าเฮาสิได้ เลขรางวัลเลขท้ายตัวใดรางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลใดก็ดีหมดมิ่นก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่า
ครับผม
ถ้าถ้าลูกหลานมีโชคมีลาภก็สิซอยสร้างบุญสร้างบารมีมันสิตรงกับเลขปู่ให้บ่น้ออันนี้มิ่นเลยพอดีว่าพี่ฝนน่ะ
ครับ
ช่อง YouTube เพิ่นเลยว่าน้องมิ้นเห็นเป็นเลขหยังข้างมองแก้มอ่าพระพุทธเจ้าน่ะมองแก้มเพิ่น
อืม
มิ้นก็เลยมองไปเหมือนเหมือนดวงตาเปิดดวงตาที่สามเหมือนอ่าเขาเรียกว่าท่านพ่อพระเจ้าสามพันตานี่เพิ่นเพิ่นนิรมิตให้เห็นเปิดแสงสว่างตา
ครับ
มิ้นก็เลยเห็นหนึ่งเก้า เก้ากับหกตัวเดียวกันหนึ่งเก้าหนึ่งหกไปจังซี่เนาะครับ
อืม เห็นสองตัวเท่านั้นหมอง
แมนครับเพิ่นเพิ่นให้เห็น
ครับ
เห็นตัวเดียวเพียงแต่เราให้หมุนหัว
เพิ่นเปิดเพิ่นให้เห็นชัดชัด ตอนที่แรกมิ้นไปจับดินไปตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็ ตั้งคิดไปวันนี้ก็เอา หินเก่าหั่นล่ะหมองโบสถ์เก่าเพิ่นมาใส่หัวรูปอยู่สามบาท
อืม
ก็เลยเห็นมิ้นถ่ายไว้อยู่
อืม
มิ้นถ่ายไว้อยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิเห็นเป็นตัวใดเนาะ
ในในภาพในในกล้องที่ถ่ายไว้เห็นชัดเจนบ่ครับ
แม่นครับเห็นเป็นชัดเจนเลย
เพิ่นสิให้ขั้นขี่ไปหาเพิ่นบ่หนึ่งเก่า
อืม
เพราะว่ามิ้นซื้อ
ขั้นขี่ไปแก้วน้ำเพิ่นบ
ซื้อก่อนก่อนบวชอยู่
่
เอ้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่ก็บ่มาเข้ากับเลข ของแม่ชีอยู่บ่ครับ
แม่นครับ
แม่นบ่
แม่นมันเป็นเลขคู่
แม่ชีให้ หนึ่งห้าเก้าบ่แม่นบ่
แม่นก็สลับตัวเลขเอา
เออมันก็สลับตัวเลขซื่อๆมันก็ตัวเดียวกันเด้ล่ะ
ขั้นขั้นขี่ไปกับหนึ่งเก่าได้พอสอมันนี่
อืม
ขี่ไปเอาหาขอพรจากปู่
หนึ่งเก้าบ่ครับ
โอ้ขั้นขี่ไปก็หนึ่งเก้า อืมนั่นเห็นบ่
ขั้นขี่ไปกับหนึ่งเก่าได้
อืม อ้าว
เอาคืนบัดนี้คืนบ่มีบัดนี้โอ้ย คืนบ่มีสิเป็นได้ได้ปันบ่ล่ะ ตอนนี้หนึ่งทุ่ม หกนาทีเด้อสิบเก้าศูนย์หก
เนี่ยสิบเก้าอีกแล้วบ่ตอนนี้ก็ได้
สิบเก้าศูนย์หก
อาว่าบังเอิญตรงกันกับเลขแต่บัดนี้
นี่ครับ
ครับ
เอาสิบเก้าศูนย์หกป่ะครับ
แมนครับ
โอ้เนาะ
ได้ล่ะอืมเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อบัดนี้เดี๋ยวเด้อครับ
หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หกเอา ที่ได้เวลาคักแน่แต่เนาะ
เอา เอาเอา เอาจ้อพวกครับผมถอยจักหน่อยถอยอีกครับผม
แต่ว่าเอาเอารูปที่ว่ามินบ่ทันได้แปลบ่หาเพิ่นเห็นเป็น
โอ้ยนี่ละนี่ละเอารูปแปลแล้วนี่ละข้าเจ้าค่อยลังคนตาบ่ดีบ่เห็นครับ
มันบ่คือกันที่
เอาที่ละจังแล้วนี่ เอาแม่นนี่หยังอีกบาดนี่คือเปลี่ยนชั้นบาดฮะ
นั่นแสดงว่าเพิ่นบ่เห็นได้นี่เนาะ
เห็นอยู่
เอาไม่ไม่ที่มืดตึ๊บเลย
เห็นอยู่เอาไหมเอาไหม
เปิดแฟกก็ได้ป่ะ
โอ้นี่เด้
มีผ่าแบบแถวนี้เนาะ
ชัดนะครับเนาะ
แต่แม่ซี่
ขนาดอยุแก้มเพื่อนแหมฟ้าขนาดเอาโทรศัพท์ไทยโทรศัพท์ยังชัดป่านนี้
อืม เอา
โอ้นะครับ คุณงามครับ
เอาผู้ใดเห็นเป็นตัวใดครับผม
เบิ่งเอา
มีตัวเลขแล้วบ่
โตโศกโตหมาน
ครับนี่ครับ ขึ้นอยุแก้มนะครับงามงาม
ขึ้นอยู่แก้มพระใหญ่เพิ่น
คือจังปูเพิ่นอยากให้โชคอะนะให้เห็น
อืม
อืม โอ้เขาเจ้าถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งตัวเขาเจ้ามาบ่นอยู่หั่น ผู้เพิ่นศักดิ์สิทธิ์แท้เด้
เออซักซิดบ่ซักซิดก็ได้มาจังซั่นน่ะเบิ่งเอา
อืม
แม่นตัวมือตัวเหนียว
ผู้ไปก็เห็นมาจังซั่นน่ะ
อืม
เป็นตัวเลขที่ตรงกันเนาะแม่ชีเพราะว่าแม่ชีเพิ่นก็ให้
เออ
อ้าว
มาหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าหกเนาะเฮาก็ต้อง
นี่
อ๋อ
มา
โอ้ชัดเจนชัดเจนอ้าว
มาต้องมาตัดออกนำเนาะจ้ะประมาณหนึ่ง
นะ
สัญญาณไหม
เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่ง
อ้าว หน่วยพี่บัดนี้หน่วยหน่วยพี่บัดนี้
ขั้นขี่ไปกับหนึ่งเก่าเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
ให้โศกมันดูเถอะเด้อ
อืม โอ้ยเน็ต
ผมว่าขั้นขี่ไปกันหนึ่งเก้าแล้วผม
เห็นบ่แม่
แม่
เริ่มเบิ่งทะเบียนตัวนี้คุณแม่
โอ้ยสัญญาณบ่มี
อืม
นี่เน็ต
ชัดบ่
ขั้น
เฮาได้
เดี๋ยวจะเฝ้าเด้อ
ขี่ไปเอาโศกไปขอพรเจ้าปู่กับหนึ่งเก้า
อืม อืม
เอาเบิ่งคักๆอันนี้
แปดหก
อ้าว
หนึ่งเก้า
สำหรับแม่ชีเดินทางไปทั้งปูใหญ่มื้อนี้ก็มีตัวเลขตัวเบอร์มาฝาก
อืม
อ่า
เป็นตัวเลขตัวเก่าแม่นบ่
อาจ
เป็นตัวเลขหนึ่งเก้านะครับ
แม่นครับอาจจะเป็น หนึ่งศูนย์เก้าก็ได้
ต่อแม่ย่าย
อืม
ครับผมแต่ว่าในส่วนแม่ชีเองนี่ได้ตัวเลขที่ของปู่อือลือนี่ก็คือหนึ่งห้าเก้า
ย่ายไป
แม่นครับ
แต่ว่าไปเห็นอยู่ปู่ใหญ่ก็คือเห็นหนึ่งเก้าก็ซ้ำว่าเลขอยู่ในชุดเดียวกันนั่นแหละ อ่าแต่ว่าเฮาก็ต้องได้ข้ามกันเนี่ยจักหน่อยเนาะ
เห็นบ่แม่
เป็นเลขตัวเดียวกันเนาะ
ซับหกประตูกันต่อไป
แม่น
มันเป็นคล้ายๆว่าคันมองดีๆก็คือ
ซับหกประตู
แต่ว่าเห็นสองตัวชัดชัดหนึ่งเก้า
ไม่ใช่ขออนุญาตครับมาทางนี้ให้นะครับนี่
เอาพอ
โอ้ขึ้นสูงเอาลงตามกันนะครับ
สูงพวดเอาลงอืม
โอ้ยเออกล้อง
ครับครับครับโอเคครับ
ครับผม
นึกว่ากล้องโทษ
พี่ก้องครับ
อืมเอา
ครับกล้องทั้งสองตัวก็เห็นอยู่ครับ
เดี๋ยวรอดูทีละกล้องเด้อค่ะท่านผู้ชมใจเย็นๆเด้อ
เป็นศูนย์ยังก็ครับเนี่ย
อืมใจเย็นๆครับ
เพราะว่าไม่เห็นเป็นหนึ่งเก้าไหม
โอ้เห็นเป็นหนึ่งเก้ามันบ่ครับ
เดี๋ยวค่ะที่หลัง
อืม
แมนครับ อาจจะมาศูนย์อาจจะมาแทรกตัวกลาง
ก็ยังว่าจะไปไล่สดมันบ่ได้
ครับผม
โอ้
อ๋อคันศูนย์มาแทรกตรงกลางก็อาจจะเป็นหนึ่งศูนย์เก้าสิบ่ครับ
อืมขอขออนุญาตมาทางนี้นะครับ
แมนครับพ่อ
อืม
ในที่ขอมาทางนี้นะครับเครื่องนี้ครับ
อืมเอา
ครับโอเค
คันผู้ที่ให้โชค
ฉัน
เดี๋ยวเสียได้ซ่องเอา
ให้ชัยอีหลีก็สิแม่นซั่นตั่ว
มันบ่ได้มันมันของเฮาชัดแต่ว่าไปเบิ่งมันบ่ชัดมันบ่
ดับแล้วครับ
อืม
เห็นบ่รู้เรื่องเลย
อืม
ถ่ายคลิปเอาสิบนาทีเอา
อืม
เห็นบ่ขนาด ตรงนี้บ่ต้องใส่เน็ตหลายยังบ่
โอ้เมชี่เห็นเป็นตัวใดก็ครับนี่
หนึ่งเก้าครับ
หนึ่งเก้า
นี่ไหมพ่อ
อืม
นี่ไหม
ออกไป
โอ
เลขห้นึ่งเลขเก้า
หาสามโมง
โอ
เออบัดซุ่มเขาแม่นอีหลีตัวล่ะ
้ แม่นเลยดิ แม่นหนึ่งเก้าอีหลีบาทนี่
ส่งไฟให้แหน่เด้อครับผมส่งไฟภาพให้แหน่เด้อ
เด้อบัดนี้ก็ช่องพ่อ
บัดซุ่มเขาคืออีหลีบัดนี้
เอาพ่อ
แมนแมนแมนเห็นชัด
อืม
หนึ่งเก้าครับอยู่ในวงกลม
อืม อืม
คือจังบุญ
นะครับพี่น้อง
ตัวบางใหญ่เลยเนาะพ่อเนาะ
บุญบารมีปู่เพิ่นอยากให้เห็นนั่นแหม
อืมแต่ว่าเฮาก็เดี๋ยวบ่เห็นดอกแต่ว่า
พี่มนต์
อืม
ฟังเอาเนาะ
อืม
พี่น้องก็ฟังเอา
ฟังเอา สรุปว่าเป็นหนึ่งเก้าแล้วครับเพราะว่ากันเบิ่งผ่านจอโทรศัพท์นี่มันก็บ่ชัดเจนปานใดเนาะพ่อพี่น้อง
ครับหนึ่งเก้า ครับ บ่เห็น
อ่า ก็ให้สรุปว่าหนึ่งเก้าหั่นล่ะไป
ซึ่งเป็นเลขตัว
อ่า
หนึ่งเก้ากันกลับหัวกันหนึ่งหกเนาะ
เดียวกันกับที่แม่ชี ส่งก่อนบวช
หนึ่งหกหนึ่งหก
ถ้ากลับหัวก็หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งหก
แม่น
คันสามตัวก็หนึ่งศูนย์เก้า
นี่คันเดียวไปยังสี่ไก่อยู่
แม่ชี้วางสั่นเด้
เออนี่เห็นเห็นชัดอยู่คันเดียวไปยังสี่
เออ อืม
โอ้เลขเลขชุดเก่าที่ให้งวดก่อนเนาะหนึ่งศูนย์เก้า
อืมแม่นเป็นเด็กชุดเก่า
แม่นพี่ปู่เพิ่นยังว่าอยู่บ่แม่นสิแต่ว่าศูนย์มาอยู่แต่ว่าเลขสิบ่ออกตัวเก่าบ่ปู่เพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าตอนที่ส่งมือแรก
ก็ตอนที่ว่า พ่อบุญพ่อคุณมีโชค แล้วก็พี่มนตการที่ว่าไปทายที่ว่างวดที่มันออกกัน ยังก็ล่ะ เก้าศูนย์หกที่ปู่เพิ่นเขียนให้น่ะเนาะ เพิ่นยังว่า ศูนย์คือสิมาอีกเนาะลูกหลานเพิ่นว่า
สวัสดีครับสวัสดี
อืม
มันนี่มาอีกเพิ่นว่าเพิ่นสิทับศูนย์ไว้อีกเพิ่นว่า
ทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็
อืมงวดนี้นะก็ได้
ที่ว่าก่อนที่มินสิบวชนั่นแหม
ว่า
ครับครับครับ
นะครับเนาะกับแม่ที่มีครับมาตาม
เพิ่นว่าเพิ่นสิทับศูนย์ไว้อีก
อื
ต่อแนวทางนะครับนำไป
ม
ส่ง
ของไผล่ะ
อืม มันจมคาถาอย่างเนาะทั้งบุญเนาะ
ของฝนบ่
เอาไปนะครับ
ฝนฝนนอนทานไปยังท้องใช้ผ้าด้วยจ้อนสามโมง
อืม
จนสามโมงพอยังต้องใส่ตัวโอ้ยมา
อืม เอาสำหรับคำขึ้นมื้อนี้นะครับไม่
เลย ว่าอะไรยังจักอย่างเลย
ไว้บ่ฮู้จังไหน
ไม่ชี้ก็ได้
ก็ยังว่าพาไปเพิ่นก็ว่าสิมาฮอดออกมาฮอดนั่นแม่บัวก็ได้ถ้าจน
แนวทางฝาก อีก อีกตัวหนึ่งหั่นล่ะก็ถือว่าเป็นตัวเก่าละไป
ครับ
บ่าย
เป็นเลข
เนาะ
สามบ่มาก็
ตัวเดิม
บ่อะไร
เต้ยก็พากันไป
อืมเป็นเลขตัวเก่าละแต่ว่าที่ไปไปเห็นอยู่ปู่ใหญ่ อ่าแม่ชีมีโอกาสได้เดินทางไปคารวะปู่ใหญ่มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของ เอฟ ซี ทั้งหลายที่กำลังติดตามในส่วนของแม่ชีมีน
ลบถิ่มเนี่ยบ้านนั่นเที่ยวไว้อยู่ไว้เฮ็ดหยัง
อ่าร่างปู่อือลืออยู่ นะครับ
บางนักกล่อง
ฉะนั้นแล้ว เลขตัวนี้ก็ลองเอาไปพินิจพิจารณาเบิ่งนะครับในส่วน
ต้องเอาไว้ดอก
หนึ่งศูนย์เก้าหรือว่าหนึ่งเก้าเนี่ยครับผมกระชอบกระจัดสังกัดกระพานเนาะไม่ชี้เนาะ อืม มีอหย่างเพิ่มเติมอีกว่าในส่วนตัวเลขมืออื่นเลขออกเลยดีครับไม่ชี้ครับ มีอหย่างเพิ่มเติมบ่
บัวบ่ บ่มีแหมครับเพราะว่าปู่เพิ่นเขียนก็คือเพิ่นเขียนให้เลยนั่นนะครับ
อืมเลขปูก็คือยังเลขเก่ายังบ่เปลี่ยนแปลง
บ่ครับ
เลขที่นำเสนอไปวังหนึ่งนี่ก็คือเลขอ่าเป็นเลขของ ปูใหญ่
แม่น
เนาะ
แม่นเพิ่นให้ตรงกันกับปู่บ่รู้ว่าเพิ่นสิสลับ
ครับผม
ล็อกไว้สองตัวบ่หรือตัวสุดท้ายอาจสิมาเอา เอาเอา มันมันสิสลับแหมครับ
ครับ
เพิ่นอาจสิเอาสองตัวหน้ามาไว้ตัวหลังหรือเอาตัวหลังไปไว้ตัวหน้า
ครับผม
ครับ
อืม แต่ว่าในส่วนเลขปูหรือเองก็คือหนึ่งห้าเก้า
แม่นครับ
เป็นสามตัวชุดสองตัวก็มี
ครับ
อ่า สองตัวมันตัวใดก็ผมก็ลืม
สองตัว
ไปเอาหลายมองไว้ก็ได้
สองศูนย์
แม่นครับ
สองศูนย์ที่เน้นๆก็มีสองศูนย์
ครับผม
แล้วก็ที่ปู่เขียนให้ ตอนที่ ส่งส่งมือแรก หนึ่งห้าเก้าแล้วก็ไปวงกลมที่ ศูนย์เจ็ดสอง
ศูนย์เจ็ดสอง
ครับอันนั้นส่งมือแรกเลยครับต่องวด
อืม อืม
ให้คนสิลืมตัวนั้น
ชอบชอบส่วนตัวมีตัวใดแน่กว่าบันนี่
ลืมตัวเพิ่นวงไว้ ศูนย์เจ็ดสอง
เลขชอบส่วนตัวนี่มีอยู่สามตัวบนนี้บันบ่ได้เอาสมุดมานำบัน
ใช่ละเอา
โอกาตอนที่แรกนั่นดิ
เอาเอาข้อมูลเก่ามามึงดู
มีสามศูนย์เจ็ด
ที่บอก
นี่ค่ะเลขชอบ
อ่า
ตอนที่แรกมือที่แรก
ส่วนตัวเจ็ดนี่เนาะ
อืม
นี่บ่
นี่ค่ะ
อืมเจ็ดศูนย์สาม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสิแปลให้เบิ่งเด้อครับผมเดี๋ยวสิแปลไว้ละท้ายคลิปให้
อืม
เจ็ดศูนย์
เบิ่ง
ก็มีแต่
สามสามศูนย์เก้า
อืม
มือไหนมาไหนแต่ที่แรก
หนึ่งศูนย์สามเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยสิให้แม่ขี้ถือให้บ่
แมนแมนแมน
ไม่ไม่บ่พ่อบุญละถือ
เออ
ให้แปะเอาเนาะ
ครับไปแปลเอาก็ได้
เออเอาเดี๋ยวสิตัดแปลเอาดอก
วงกลมปริศนาก็คือนี่เนาะ
ครับ
หมายเลข
ครับผม
วงกลมปริศนาคือศูนย์เจ็ดสอง
โทรมือโทรศัพท์
ครับ
อัน
ของแม่ไว้
ผม
นั้นปูลงตอนต่องวด
ศูนย์เจ็ดสอง
ศูนย์เจ็ดสองครับวันที่สอง
ศูนย์สองกับ
โอเค
เลขมากเลขชอบก็มี
ครับ
สามหาง
โอ้ยหมดปีกมาหลายครั้งแน่แถวบัดนี้
เลขมักเลขชอบก็มีเจ็ดศูนย์สามหรือสามศูนย์เจ็ดแล้วก็
อืม
สามศูนย์เก้า
สามศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์สาม
ที่จริงเพิ่นที่ ตัวแรกเนี่ยมันที่เป็น สามศูนย์เจ็ดแล้วก็เป็น